สวัสดีค่ะอาจารย์กบคะ
ครับสวัสดีครับพี่อุ้ยครับ
ค่ะวันนี้จะชวนอาจารย์กบคุยเรื่องคือมันเป็นข่าวมาจริงๆหลายวันแล้วล่ะนะคะที่
ครับ ครับ อืมอืม
คุณป๋าเต็ดหลายคนคุณยุทธนาบุญอ้อมเนาะก็คือก็ออกมาพูดออกมาโพสต์นะคะบอกว่า
อืมอืมอืม ครับ
เอ๊ะแบบภาษา
ไฮโซใช่ไหม
<laughs> ไทยนี่มันแบบว่ามันแบ่งชนชั้นวรรณะไว้อาจารย์
แต่มันก็พูดยากอ่ะคือจริงๆเดี๋ยวก่อนนะต้องพูดคำว่าไฮ เกริ่นคำว่าไฮโซก่อนคือตอนแรกกบงงว่าเขาบอกไม่ใช่ เขาบอกไม่ใช่สรรพนาม
อ่า
คือจำไม่ได้แล้วก็โพสต์อะไรแต่ว่า
เดี๋ยววิเท้าความให้เผื่อคุณผู้ฟังคนไหนไม่ได้อ่านนะคะก็จะเป็นข่าวอยู่
มี อ่า
เมื่อ 2-3 วันที่แล้วแล้วก็เป็นโพสต์ใน
อืมอืม
โซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะก็แชร์กันไปเยอะมากเลยก็เนื่องจากว่า
อืม
ก็เขาก็โพสต์มาประมาณว่า คำว่าไฮโซเนี่ยมันไม่ใช่คำสรรพนามอะไรประมาณนี้มีชื่อก็ไม่เรียกชื่อล่ะอะไรประมาณนี้
อืมอืม อืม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 
ก็เหมือนกับว่า พูดง่ายๆว่าในข่าวเอาพูดก็ได้ในข่าวเนี่ยในข่าวของน้องแตงโมเนี่ยเราก็จะเรียกไฮโซปอไฮโซนู่นไฮโซนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็แต่จริงๆก็แบบ
อืมอืม ไฮโซปออะไรเงี้ยเอออืม อืมอืม
ก็เรียกกันตลอดเนาะอาจารย์เราก็จะเห็นนะคะอย่างเช่นสมมุติว่า
อ่า
มีดาราคนหนึ่งมีแฟนเป็นไฮโซคนนั้นชื่อนั้นชื่อนี้อะไรเงี้ยเราต้องแบบว่า
อ่าเป็นไฮโซชื่อนี้อะไรเงี้ยอืม
แล้วคำว่าไฮโซนี่มันยังไงอาจารย์มันจะแบบว่าคือพอดีป๋าเต็ดเขาพูดทำนองว่า
อ่าว่ามันจะเป็นเหยียดชนชั้นอะไรเงี้ยเหรอ
มันเป็นเหมือนกับว่า พอ ทำไมไม่เรียกชื่ออย่างเดียวทำไมต้องเรียกไฮโซมันเหมือนแบบว่า มันแบ่งชนชั้นวรรณะไหมคือไม่ใช่คนธรรมดาเหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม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 
ทีนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะแต่จริงๆเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยคือ อุ้ยก็ไม่เห็นภาษาอังกฤษนะอาจารย์ที่แบบว่า
อืมอืม
ที่จะแบบว่าเรียกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็
ของ กับว่าอันนี้มันก็ไม่ใช่คำสรรพนามอยู่แล้วอ่ะมันเป็นคำนาม
ค่ะ อ่า
เป็นคำนามกับคำขยายคราวนี้เรามาใช้ในลักษณะที่เป็นคำนำหน้าเขาเรียกว่าคำนำหน้าชื่อ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า address
อ่าอ่า
term อ่ะเอออย่างเช่นแบบ
ค่ะ
ผอผู้ช่วยอะไรเงี้ยอย่างที่ทำงานใช่ไหม
อืม ค่ะ
เออ
อ๋อก็จะเรียกเป็นตำแหน่ง
ท่านผออะไรอย่างเงี้ย ใช่เรียกคืออย่างนี้พอจะสรุปได้ว่า
อืม <chuckles>
เมื่อวานก็ทำการบ้านให้นิดนึงว่าแบบ
ค่ะ
ไอ้คำนำหน้าชื่อคนไทยเนี่ยมันจะชอบพูดคำนำหน้าชื่อใช่ไหม
ค่ะ ใช่
มันก็จะมีบ่งอาชีพบอกอาชีพอย่างเช่นทนายตั้มทนายตั้ม
อืม อืมอืม
บอก
อ่ะอันนั้นไม่งงดิอันนั้นไม่งงไฮโซไม่ใช่อาชีพ
บอก บอกการศึกษา
<chuckles>
<laughs> บอกการศึกษาอย่างเช่นอ่ะ
<chuckles>
ผศผสดร
อา
ด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
อาอันนี้มันตำแหน่งไงอาจารย์อันนี้ไม่งง
ใช่ คือกำลังจะแยกออกมาว่ามันมีคือเป็นเรื่องปกติอ่ะคือกบมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ภาษาไทยไม่มีคำนำหน้าชื่อบอกตำแหน่ง
เออ ค่ะ อืม
หัวหน้าท่านหัวหน้าท่านผอ.บอกบรรดาศักดิ์ก็มีคุณพระคุณหลวงสมัยก่อนใช่ไหม
ค่ะ อื
แล้วก็บอกความเป็นญาติอย่างเช่นลุงป้านะอาพ่อแม่
ม ค่ะค่ะค่ะ
daddy daddy แพทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อา ค่ะ
แล้วก็บ่งอายุอย่างเช่น สาวใหญ่หนุ่มใหญ่
เออ
วัยสตรีวัยกลางคนคราวนี้แล้วมันก็มีอะไรสวใช่ไหมสว60อายุ60ก็สวแล้วอ่ะ
<chuckles>
คราวนี้ คำที่น่าจะเป็นปัญหาที่เขาหยิบยกขึ้นมาคือคำว่าไฮโซเนี่ย
ค่ะ
มันบ่งฐานะมากกว่าบ่งชนชั้นอะฐานะอะ
อืมอื
คือฐานะว่ารวยแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติไหมอ่ะถ้า
ม อืม
ในชาดกในอะไรเงี้ยเราก็ได้
มีไหมคะอาจารย์
ชาดกว่า มีก็อย่าง พี่อุ้ยจำได้ไหมที่เขาอ่านยากๆอ่ะอนาถบิ
อาๆอนาถบิณฑิกะเศรษฐี
นนดิกะ เศรษฐี ใช่ไหมเขายังมีคำว่าเศรษฐีเลยมันก็เหมือนกับเจ้าสัวเหมือนกับเจ้าสัวเศรษฐีป๋า
อืม <chuckles> อืมๆๆ
เสี่ยเซเลบไฮโซ
อานี่ไง
คือ
เราเรียกกันมาแบบ
นั่นก็คือกลุ่มนี้แหละมันคือกลุ่มไอ้คำกลุ่มนี้แหละที่มันบ่งฐานะคนนี้
อ๋อยังไม่เป็นป๋า
ก็ว่า ป่าสายเปย์อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ยังไม่เป็นป๋ายังไม่เป็นเสี่ยอะไรอย่างงี้ก็เลยเรียกไฮโซอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ไฮคือกบมองว่าไฮโซมันเป็นคำบอกสังคมชนชั้นสูงนะอ่ะโอเคมันบอกกลุ่มคนชั้นสูง
ค่ะ อา
สังคมชั้นสูงใช่ไหมเพราะคำมันแปลว่าอย่างนั้นนะไฮโซ
เออ อืม
ที่มันมาจาก high class ใช่ไหม
ค่ะ
high society อ่ะ
อา
คราวนี้ก็มันคงรวมหมดนะรวมคนรวย
อื
รวม
ม
ราชนิกูลด้วยนะไฮโซเนี่ยนะ
อื ม
ทั้งหมดตรงนี้ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะเรียกกันนะ มัน
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฉพาะคำว่าไฮโซเซเลบเนี่ยมันไอเซเลบไม่เท่าไหร่ไอไฮโซเนี่ย
ใช
ก็ว่าไม่มีนัยยะแบบ
่
ลบด้วยซ้ำนะตอนเรียกอ่ะ
อา
มันมีทั้งบวกทั้งลบไงตอนนี้มันไม่เหมือนคำอื่นๆที่เมื่อกี้พี่อุ้ยบอกอ่ะมันก็ธรรมดานี่มันก็ใช้กันอยู่
ค่ะ ใช่ๆ
ไอ้คำพวกนี้มันบวกมันทางบวกหมดใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ตำแหน่งอะไรแต่พอมาเป็นคำนี้เนี่ย
เออๆ
ก็ว่ามันมีทั้งบวกทั้งลบอ่ะ
ค่ะ
ทางบวกมันก็มีมันก็พูดกันไปไฮโซนั้นไฮโซนี้แต่ว่า
อืม
แต่ข่าวที่ออกมาเนี่ยไฮโซปอนะฮะมันเหมือนมี
ค่ะ
sense ติดลบอ่ะติดลบ
เออๆ
เหมือนกันแหละมันมี sense อะไรจะเรียกว่าอะไรกันแนะกันแหนเหรอแขวะเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแต่ในความรู้สึกของกบนะกบเฉยๆกบเฉยๆก็
<laughs> อื มๆ
มันก็เป็นคำนำหน้าคำหนึ่งที่ใช้กันจนติดปากอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เห็น ก็ไม่รู้สิจะหงุดหงิดไปทำไมหรอก ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง
ไม่ คือแหมเขาก็พูดกันในเรื่องของ
อ่า
เหมือนกับ ภาษาไทยเนี่ยหรือว่าทำไมจะต้องมีคำเพื่อที่จะแบ่งชนชั้นวรรณะหรือไม่ใช่คนธรรมดาหรืออย่างเอายกตัวอย่างในข่าวอีกเหมือนกันนะคะ
อืมอืม
อย่าง แซนเนี่ยก็เรียกแซน กติกก็เรียกกติกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วจ๊อบอ่ะ
อืม
ไม่เรียกไฮโซเหรอแต่ ว่า มีคุณปอคนเดียวเรียกไฮ
ไม่แต่เผอิญเขารวยใช่ไหมล่ะเขา ไม่มันเหมือนบ่งฐานะเขารู้ปะบ่งให้รู้ว่า
ก็ใช่ไง
กลุ่มนี้เป็นคนเนี้ยก็คือ
อืม อื
ลูกคนรวยอะไรเงี้ย
ม อื
ก็คือแต่กบว่าไม่ได้มีนัยยะชื่นชมหรือมีนัยยะอะไรนะ
ม ค่ะ
มีนัยยะแบบเชิงติดลบด้วยซ้ำว่าแบบดูซิไฮโซก็ทำอะไรอีกแล้วเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยวงเล็บ
อื มอืม
เวลาที่มีข่าวพวก รถชนไอ้ลูกคนรวยชนคนชนคนละหนีหรืออะไรเงี้ย
ค่ะใช่ เออเออใช่ใช่
เห็นไหมพอ
ทำผิดอืม
แล้วก็พาดหัวไฮโซทันทีนะ
อืมอืมนั่นน่ะสินี่ไง
ไม่ใช่ มันจะมีนัยยะลบนะว่าแบบไอ้พวกคนรวยมันทำอะไรของมันวันเนี้ยอะไรประมาณนั้นอ่ะอืม
ค่ะ เออเอออาจารย์คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะว่า สื่อมวลชนป่ะเป็นคนแบบตั้งเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอย่างคนที่อยู่ในตำแหน่งอย่างตำรวจทหารเราก็เรียกบิ๊กอะไรอย่างงี้ป่ะ
ด้วย อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
เนี่ยคำมันเหมือน คือถ้าถามว่ามันแบ่งชนชั้นแบ่งอะไรไหม
อืมอืม
มันก็แบ่งโดยปริยายนั่นแหละพี่ผมก็ว่า
ค่ะค่ะ
สังคมเรามันก็มีชนชั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันพูดด้วยน้ำเสียงแบบไหนเท่านั้นเอง
อื ม อ่ามันก็แปลความหมายไปได้อะฮะ
เรียกเรียก เรียกด้วยน้ำเสียงแบบไหนใช่ไหม
อา
กบรู้สึกว่าที่เขาเรียกกันไฮโซปอเนี่ยกบรู้สึกว่า มันมีน้ำเสียงแบบกันแน่กันแน่
<chuckles> เหรอ อื
กบมีความรู้สึกว่ามันน้ำเสียงติดลบนะไม่ได้ยกย่องนะแต่ถ้ายกย่องเนี่ยเราก็จะเรียกเจ้าสัวซีพี
มอืม อืม อาเออ
ประมาณนั้นนะพี่ใช่ไหมเราก็ไม่เห็นจะเรียกไฮโซซีพีเลย
เออ อาเออก็ไม่เรียกเรียกเจ้าสัว
ก็เรียกเจ้าสัวใช่ไหมคือเราก็จะรู้ว่าอ๋อ
เออ
นี่เศรษฐีแน่ละเศรษฐีแน่นอนอะไรเงี้ย
อื มอืมเจ้าสัวเจริญอย่างเงี้ยนะอืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายใช่ไหมเราก็จะเรียกเขาเจ้าสัวอะไรเงี้ยถูกป่ะ
อืม
แล้วทำไมไม่มีคำเรียกคนธรรมดา มันคนธรรมดามันก็ธรรมดาใช่ไหม
<chuckles> คนธรรมดาไม่มีอะไรอยู่แล้วเงี้ยเหรอ
มันก็ไม่ต้องเรียกอะไรใช่ไหม
<chuckles>
อาจจะมีคำว่าฉายาไม่ใช่ฉายาเป็นคำขยายคนรากหญ้าคนชายขอบอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ อืมอืมอันนั้นก็เป็นกลุ่มไปไม่ได้เจาะจงไง
มันก็ เป็นกลุ่มใช่ไม่ได้เจาะจงแล้วมันก็เป็นคำแบบคำขยายมากกว่าไง
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มองว่าอันนี้เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ก็เป็นอาจจะเป็นเสน่ห์ของภาษาไทยก็ได้นะ
อืมอืม
คื อมันมีคำนำหน้า
ค่ะ
ชื่อเยอะมากเยอะมาก ถามภาษาจีนมีไหมภาษาจีนก็ไม่มีนะ
อ้าวมีไหมคะ
ไม่มีไม่มี
โอ๊ยภาษาจีนไม่มีเหรอคะ
<laughs> เหมือนกัน ภาษาจีนก็มีเป็นเครือญาติมากกว่าเป็นคำบอกเครือญาติอะอาแปะ
อาๆๆค่ะ
อาแปะอาอึ้มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
ซอหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันเป็นคำเครือญาติมากกว่าแต่
ค่ะ
จะไม่มีพวกอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นเรียกทั่วไปเอออุ๊ยไม่เห็นในภาษาอื่นไงอาจารย์ก็เลยแบบมีความรู้สึก
แล้วถ้า ไม่มีไม่มีมีเฉพาะของเรานั่นแหละ
ค่ะ
มีเฉพาะของเรานั่นแหละ
มีในภาษาไทย
แล้วก็คือของจีนเนี่ยเขาจะเรียกกันเป็นทางการเลยอย่างเช่น
ค่ะ
ประธาน
ค่ะ
อะไรนะอย่างสีจิ้นผิงใช่ไหมประธานสี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกประธานสี่คือเรียกเป็นทางการไงเรียกเป็นทางการ
อาๆอื มๆ ค่ะ
เขาไม่ค่อยมีอะไรลูกเล่นเหมือนภาษาเรานะ
อื
ก็มองว่าอันนี้เป็นลูกเล่นเป็นเสน่ห์ภาษาไทยด้วยซ้ำ
ม อา ค่ะ
ใช่ใช่เออ
เออ
ก็เลยงงๆว่าแบบเอ๊ะทำไมขึ้นมาเป็นประเด็นวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันก็ไม่ได้เป็นประเด็นมากแต่เพียงแต่ว่า
เขาอาจจะหงุดหงิดก็ได้ก็
เรามองว่าเอ๊ะเออพอไหนๆมันเป็นเรื่องของที่เขาพูดคำว่า
อืมอืมอืม
ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย มันมีนี่มันแบบภาษาเรานี่แบบ
มีอันนี้มันของชนชั้นอ่ะมีอยู่แล้วพี่มัน
อืม
ไม่รู้สิคนไทยมันก็ถือเรื่อง ชนชั้นชนชั้นอยู่แล้วนะคนไทยแต่ชนชั้นของเราอ่ะมันไม่เหมือนวรรณะของอินเดียอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้รุนแรง
ค่ะ อาๆไม่เหมือนอินเดียอืม อืม
ก็ว่าไม่ได้มีเซนส์ของความรุนแรง
อืม
เหยียดกันหรืออะไรกัน
ค่ะ
เท่าไหร่นะเออเฉยๆมัน
อืมๆเราไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่อือฮึ
ค่ะ แต่ก็แปลว่าจริงๆแล้วนัยยะมันก็มีใช่ไหม
จ้ะ มีนัยยะอยู่ใช่อันนี้แต่ว่าก็ อืมก็อย่างที่บอกอะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะ
ค่ะ เออ
ไม่ได้เสียหายอะไร
เพราะว่า
ใช่ไหม
เราเหมือนเราจะคุ้นเคยเนาะเราจะคุ้นเคยเราไม่มองว่าเป็น
คุณเคย อะอย่างเช่นเซเลบอย่างเงี้ยพี่รำคาญไหมล่ะคือถ้าจะรำคาญเนี่ยไม่ได้รำคาญเซเลบหรอกรำคาญ
อาๆ <chuckles>
ไอ้ความเวอร์วังอะไรของเขาอะ
<chuckles>
มากกว่าใช่ไหมเวลามีไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะข่าวบันเทิงจุกจิกอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยแล้วก็มีแบบ
ค่ะ ค่ะเออๆ
เซเลบนั่นเซเลบนี้อะไรเงี้ยอ่ะ
อืมๆ
มันดู มัน present ออกมา present พฤติกรรมอะพฤติกรรมที่มันว่าอะไรเนี่ยเวอร์วัง
ค่ะ อ๋อ
เออเออก็นั่นถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูจบ
อืม
<laughs> ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูใช่ไหม เออเพราะคนที่เขาชอบก็อาจจะชอบดูก็ได้อะไรเงี้ย
เออ
เออคือเดี๋ยวนี้ผมมีความรู้สึกว่าโอ้ยอย่าไปหงุดหงิดเลยนะ
อืมอืม
มันก็อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาชอบดู หรือว่าเขาอยากจะก็เขาจะเรียกอย่างเงี้ย
เออเขาอยากจะเรียกอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ จะไปหงุดหงิดก็คือถ้ามันไม่ได้ผิดโอ้โห ผิดจนแบบผิดแกรมมาผิดไวยากรณ์ผิดภาษา
อาๆ
ผิดความหมายจนแบบโอ้ยอันนี้ต้องคุยกันละหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืมอืม
ก็มันก็ไม่จำเป็นต้องไปหงุดหงิดเขาอะ
ค่ะๆ
นะพี่
ก็เหมือนกับ เราใช้จนกระทั่งมัน
ใช่
เหมือนมันเข้ามาเป็นวัฒนธรรมเราไหมคะอาจารย์อย่างเราเรียก
ของเราวัฒนธรรมภาษาของเรา
ท่านนายกก็เรียกลุงตู่อย่างเงี้ยนายกลุงตู่เลยนะ
อ่าฮะ อ่าใช่ ก็คือมันเหมือนเครือญาติอะเราถ้าเราเรียกด้วยคำเครือญาติเรา
อา เออๆแสดงความสนิทอย่างเงี้ยเหรอคะ <chuckles>
ก็จะรู้สึกว่าเป็นเครือ ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่อันก็อย่างที่ผมบอกอะจีนมันไม่มีนะจะมาเรียกลุงสี่อะไรเงี้ยไม่มีนะ
อืม เออๆไม่มีใช่ไหม <chuckles>
อืมมือหัวขาดนะ <laughs> คุณถูกยิงเป้า
เออไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีเขาไม่เรียกเขาไม่เรียก
<chuckles> บ้าน บ้านเราเรียกหมดเลยนะเรียก
เนาะไม่ เออ
ถ้า
ใช่
อาวุโสน้อยหน่อยเราก็เรียกพี่
ใช่ใช่เพราะว่า คนไทยอ่ะสนุกกับการเรียกคำพวกนี้แล้วก็ฉายาด้วยนะฉายาด้วยนะ
อา อาใชๆๆเรามีอืม
เออ่ พวกโล้นสมัยก่อนเนี่ยพวกพระที่มีปัญหาทั้งหลายอะนะ
ค่ะค่ะ
ที่มีปัญหาสีกงสีกาเวลามีปัญหาปุ๊บก็โล้นละมาละโล้นมาละ
อา อืมเนี่ยโอ้โฮ
<laughs> ใช่ไหม
คือเราเรียกแทนจนแบบ
เออ
จน
อืม
ชินแล้วไหมคะ
คำหลายคำมันก็บอกอารมณ์ของคนในสังคมคำหลายคำมันก็บอกทัศนคติของคนในสังคมอ่ะพี่
อา อื
ก็ว่าภาษาไทยมีเสน่ห์ตรงนี้แหละพี่
มๆๆ อืมค่ะ
ภาษาอื่นไม่มีกบยืนยันว่าภาษาจีนไม่มี
นั่นน่ะสิเออเออ
<coughs> อืมอืม
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเออเข้าใจแล้วว่า
ก็ประมาณนี้ ใช่
ภาษาอื่นเขาไม่มีนะมีแต่ภาษาเรานี่แหละ
อืมอืมอืม
คือจริงๆแล้วเราก็แบบคุยกันมาเรื่องนี้ค่ะอาจารย์เพราะว่า
ครับ
โผอักษรศาสตร์นี่คงจะต้องแบบว่า ตีความมากกว่าเราอีกเรานี่แบบว่าอ่านแล้วก็เอ๊ะภาษาเรานี่เป็นอะไรที่เรามี
<laughs> อ่า
จะเรียกว่าวัฒนธรรมอย่างหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์เรียกได้ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีการปรับมีการเพิ่มคำมีอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่มันภาษาเป็นวัฒนธรรมอยู่แล้วไงอืม ใช่
อย่างคำว่าไฮโซที่เป็นประเด็นเนี่ยเราก็ไม่มาใช้ไม่นานนี่เองนะเซเลบก็ใช้ไม่นานนี่เอง
เนาะ อ่าถูกถูกใช่ไม่นานวันนี้เองใช่
ค่ะ
แต่มันมาพร้อมกับ สื่อแหละ
อา
สื่อตีข่าวพวกนี้ใช่คนมันกลายเป็นกลุ่มคนในสังกลุ่มคนในสังคมที่มันโดดเด่นขึ้นมาเนี่ย
อา อืม อืม ค่ะ
นะเออ
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละสังคมอื่นก็ไม่ได้มาชูเรื่องความรวยอ่ะเออ
เออ ค่ะค่ะ
สังคมอื่นไม่ได้มาชูเรื่องความรวยนะเออแต่สังคมเนี้ยสังคมเราอะนะค่านิยมมันก็มีบอกกันอยู่แล้วว่า
อืม อืม อืม
มีเงินนับว่าน้องมีทองนับว่าพี่อะ
<laughs>
เอาจริงๆอันนี้เคยสังเกตอยู่เหมือนกันว่าเออเราก็นับถือ
เออใช่
เออคือครู
อืม
ของกบอะนะก็เคยบอก
ค่ะ
เธอจะเอาในความเท่าเทียมกันเหรอมันมีด้วยเหรอวะ <laughs> มันก็ยากนะคือยังไงมันก็มีสูงมีต่ำมี
อืมอืม อืม ค่ะ
รวยมีจนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แล้วก็สำนวนไทยมันก็บอกด้วยมีเงินนับว่าน้องมีทองนับว่าพี่เราก็
อา ค่ะ ค่ะ อืม
รักพวกพ้องเราก็มีพวกพ้องเราก็มีเรื่อง
ค่ะ
อะไรเนี่ยเรานับถือคนรวยอะไรเงี้ย
อา อา
นะเรานับถือตัวบุคคลนี่คือค่านิยมสังคมไทยซึ่งปกติมากเลย
ค่ะ
เราก็คุ้นเคยมันกบก็มองว่าเป็นเรื่อง
อืม
ธรรมดา
อืม
ค่านิยมของคนในสังคมอ่ะแหละพี่มันสะท้อนออกมาทางคำเรียกพวกนี้ด้วยอือฮึ
ค่ะ ในภาษาเราเนี่ยเนาะอืม
ใช่ใช่พี่อืมอืมอืมครับ
ได้ค่ะโอเคเป็นที่เข้าใจกัน <chuckles> ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์กบค่ะวันนี้
ครับครับ ครับ จ้าจ้าพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ